ดูสิคะแถวยาวมากเลยนะคะเนี่ยข้างหน้าเนี่ยเป็นกิจกรรมให้เล่นของบูธเลแล้วค่ะ
พลาดไม่ได้กับกิจกรรมของเล มาเจอพีพีกันแบบนี้จะขาดเลได้ยังไง กับบูธอร่อยฟินกินติดจอ มาแฟนมีตแบบนี้ยังไงก็ต้องมีเล มา up level ความ joy ให้อร่อย กรอบสนุก joy ไม่หยุดเลได้ด้วยกัน
ภาพยนตร์ค่ะ
เคนกับคิดเหมยลี่เคนกับคิดเหมยลี่อะไร
อะไรนะ
เหมยลี่อะเหมยลี่อะไม่มีหัว
มหานคร
หนังมาเวลภาษาอังกฤษ
แอนมดแอนมด
แค่มาสองวัน อ่าสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนอีกทีนะครับผม
บนไว้ว่าถ้าได้มามิตน้องจะใส่ชุดอลังการงานสร้าง
ขอให้น้องสุขภาพดีๆ สุขภาพแข็งแรง แล้วก็ support น้องๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ
มาเล่นกับไฟ ตลอดจะไม่ดีฉันกลัวจะไม่ปลอดภัย